เห็นนะครับเขาเห็น
อาร์คไลแคนใช่ครับมีวอร์ดอยู่นั้นแล้ววาร์ปมาแล้วอุ้ยหลังคาเคนเข้าไปเปิดก่อนครับแต่โจช็อคเวฟครับสวนขึ้นกลับมาครับแต่ว่าเบเฮสวนไปแล้วแล้ววอยลิฟสวยมากครับแต่ว่าคาเคนยังเข้าอีกคาเคน
อุ้ยตัวคาเคน
แล้วก็พยายามจะแนบครับนี่และกระโดดไปชาร์จเสร็จปั๊บครับแต่ก็รับโทนี่ครับมาพยายามใช้อมตะแต่ว่าตรงนี้ครับเพชรเลนกระโดดมาสตันใส่ตัวของครับวินมิดบูดและมีจังหวะได้ยิงครับปิ้นครับแต่มีการครับอติจากตัวของเบเฮมอสและสตันเยอะกว่าเลือดเหลือเยอะกว่าฝั่งมังเกิลและสวนกลับมา
อุ้ย เอาแล้วเข้ามาเตะเคนครับเข้ามาสตันแล็กไมล์แล้วจะยังไงต่อเข้ามาลาวาเซอร์ก็จริงฮะแต่เปเบิลไม่เล่นครับมานาไม่พอแล้วเข้ามาเป็น team fight เฉยเลยฮะเตะใครเข้ามาแต่โดนกระจกแปดด้านครับโดน stun ถึงหมดเลยเอาแล้วกำลังจะหายไป
จ่ายไปครึ่งหลอดแล้วยังมีลัปโซดี้และตัวเด็ดเดินน้ำครับก็มาดูอยู่กลางวงครับแล้วลัปโซดี้มาเอามาตากกับแปดนะหน้ามาครับโอ้โหอีบอลโลสองโอ้แล้วดูครับ
โอ้โห
ทีมไฟสวยจริงๆนะ